วันนี้นะคะฝนตกนะคะเพื่อนๆเห็นหมอกไหมคะ หมอกควันนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็มีการก่อสร้างอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ อันนี้เห็นอาคารใช่ไหมคะ ปกติเราจะเห็นสว่างตอนนี้ขึ้นไปข้างบนปิดหมอกแล้วนะคะ ตอนนี้หมอกลงนะคะเพื่อนๆ ฝนตกตั้งแต่เช้าเพราะว่าอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ฝนจะตกนะคะ ตอนนี้เราก็มองไม่เห็นอะไรที่ไกลๆแล้วนะคะ จะเห็นแบบว่าเป็นหมอกๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นท้องฟ้าใช่ไหมคะ เป็นสีหมอกนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของทั่วโลกนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆ มีความสุขทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ให้รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็ขอให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติของทุกคนนะคะ ของทุกประเทศด้วยนะคะ ในทั่วโลกนี้เลยนะคะ คนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขและรักกันนะคะ รักกันมากๆนะคะ ช่วยเหลือจุนเจือกันนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วก็หยุดไปแล้วนะคะ แต่อากาศก็เย็นมากๆเลยค่ะ ไปไหนก็ต้องใส่ถุงมือใส่เสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็จะลาไปด้วยตึกนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเราเห็นเครนแล้วเขาเริ่มทำการก่อสร้างค่ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นก่อสร้างคอนโดนะคะ เดี๋ยววิวตรงนี้ของเราก็จะหายไปเพราะเราไม่ทราบว่า คอนโดมันจะสูงขนาดไหนนะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ